โอเค มาดูสินค้าเข้าใหม่ของ Sanwei กันนะครับผมเริ่มจากของใหม่ก่อนเลย Target สาม Pro ตัวนี้ฟองน้ำสปริงตัวดีกว่า Target Nation แต่เอฟเฟกต์ลูกต่ำกว่า อารมณ์ประมาณแบบ ลด ความตียากลง ให้เข้าถึงง่ายขึ้น speed ลูกดูดีขึ้น ตี spin ง่ายขึ้นนะครับผมใครเป็นมือใหม่ยังไม่เซียน จัดตัวนี้ไปลองก่อนนะครับ เก่งเมื่อไหร่ค่อยไปเล่นตัว เก้าร้อยเก้าสิบ ไม้ Sanwei เราเรียก Sanwei ปารานะครับผม Sanwei พาร่า ไม้ธรรมชาติเจ็ดชั้นนะครับ โครงสร้างเหมือน Clipper มาฟังเสียงกัน สั่นถึงมือดีครับ ก็ feeling แบบ คลาสสิกเลยเหมือนสมัยก่อนเลย นักกีฬาจีนทุกคนต้องเริ่มจาก Clipper เข้าได้กับยางหลายชนิดนะครับ โดยเฉพาะยางจีนนะ เหมาะเลยกับยางตัวเมื่อกี้เลย เข้ากันดีมากๆ จับไปสองด้านเลยก็ได้ หรือว่าด้าน back เอาตัวที่มันนิ่มลงหน่อยก็ดี ของเก่ากลับมา restock แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เอฟ สาม Pro ต่อไปจะเป็นตัวนี้ ช่วงนี้ไม้ฮิโนกิหายากนะครับ แต่เราหาได้ เริ่มจากตัว Hynover ก่อนแล้วกัน ตัวนี้จะเป็น ไม้สาม เอ แอล ซี สอง นะครับผม แต่ว่าหน้าไม้จะเขียนว่า Kevlar นะครับ ก็เอาไปตีแทนพวกการเรเดีย เอ แอล ซี ได้เลย ใกล้เคียงมาก ต่อไปสายบ้าพลังต้องลองนะฮะ ตัวนี้ Cannon Carbon นะครับ Cannon สมชื่อนะครับ ปืนใหญ่เลย เด้ง แรง เสียงโคตรใสโคตรปิ๊ก แล้วก็น้ำหนักจะค่อนข้างต่ำ บอกก่อนว่าตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ประมาณ แปดสิบ ต้นๆนะครับผม หาเบาจริงๆอ่ะอาจจะไม่ถึง แปดสิบ ด้วยในบางอันนะฮะ แต่ว่าความแรงนี่ก็คือแบบจัดมาก ถ้าเป็นรถอ่ะ มันคือรถที่แรงม้าต่อน้ำหนักตัว สูงที่สุด นะครับผมก็คือ speed speed เยอะน้ำหนักน้อยประมาณนั้น เหมาะกับสายปืนใหญ่เลยฮะ ติดยางแข็งๆเด้งๆเนี่ยโคตรดีไม่ทำให้ไม้หนักหัวเกินไปด้วย เพราะว่ายางแข็งส่วนใหญ่จะหนักถูกไหม เอามาใส่กับไม้นี้ก็คือน้ำหนักพอดีเลย สนใจอะไรสอบถามได้ทัก inbox ได้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วย ไป